มีภาพของคู่สามีภรรยาคนดังแห่งแดนจิงโจ้ออสเตรเลียอย่าง Nicole Kidman และคีธ เออร์เบิน show สดอย่างปัจจุบันทันด่วน แต่ก็แสนจะไพเราะและน่าประทับใจในเพลง Amazing Grace ที่ทั้งคู่ร่วมเล่นร่วมร้องให้กับเหล่าผู้ป่วย ในโรงพยาบาลเด็ก Monash Children's Hospital ในเมืองเคลตันออสเตรเลียอย่างใกล้ชิดเป็นกันเอง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะฟากพระเอกคนดังเลโอนาร์โด DiCaprio ล่าสุด ประกาศมอบเงิน 7 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 350 ล้านบาทจากมูลนิธิของตัวเอง เพื่อใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรท้องทะเลใน 2 ปีข้างหน้า ระหว่างเข้าร่วมประชุมในหัวข้อ Our Ocean หรือมหาสมุทรของเราที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐ เรียกว่านอกจากจะเป็นพระเอกใจใหญ่ทั้งในและนอกจอแล้ว เขาคนนี้ก็ยังไม่ยอมหลุดคอนเซปต์รักโลกกันเอาเลยอีกด้วยแล้วนะคะ
Imaginable form of wildlife.